มูลเหตุหรือแรงจูงใจหรือแรงศรัทธาที่ทำให้ แอดมิน ได้สร้างเพจศิษย์ท่านพ่อใหญ่พระครูสวัสดิ์ธรรมพินิตวัดมะขามจันทบุรีขึ้นนี้ เป็นความ ตั้งใจที่เกิดขึ้นจากความเสียดายนะครับ เพราะว่า แอดมินเมื่อครั้งหนึ่ง ได้เคยเป็นสามเณรอยู่ที่วัดมะขาม แล้วก็ทันเห็น ท่านพ่อใหญ่ในขณะที่ ท่านพ่อยังไม่มรณภาพ จะเรียกว่าอยู่ใน ช่วงสุดท้าย ชีวิตของท่านพ่อที่ แอดมินอาจจะใช้คำเรียกแอดมินว่ามหากรุงนะครับเพราะว่าศึกษาทางพระมาจบเปรียญธรรม7ประโยคเป็นมหาปรริญญา แล้วก็บวชมา18ปีเป็นสามเณร9ปี เป็นพระ9ปี แล้วในปีหนึ่งคือ2540ในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึง ปลายปี2540นะฮะอยู่ที่วัดมะขามท่านพ่อใหญ่ท่านมรณภาพในวันที่3ตุลาคม2540เพราะฉะนั้น ในช่วงที่ กระผมซึ่งเป็นสามเณรอายุ15ปี อยู่ ในขณะนั้นย่อมรู้เรื่องราวแล้วก็ทันเห็นท่านพ่อ เพราะฉะนั้นเพจศิษย์ท่านพ่อใหญ่เกิดขึ้นจากความเสียดาย เสียดายอะไรบ้างครับ ประการแรกเสียดายที่ ในขณะนั้นที่ผมอายุ15ปี ผมก็มี กล้อง ฟิล์ม กล้องโกดักฟิล์มแล้วนะฮะ แล้วก็บันทึกภาพตัวเองไว้ขณะเป็นสามเณรที่วัดมะขาม แต่เนี่ยภาพนี้นะฮะ มีรูปท่านพ่อใหญ่อยู่ที่ผนังด้วยนะครับ แต่ว่า ผมไม่มีภาพที่ได้บันทึกคู่กับท่านพ่อใหญ่เลยแม้ว่าในขณะนั้น ท่านจะยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ เรียกว่า นั่งรถเข็นนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ซึ่งเป็นหลานปัจจุบันก็คือ ท่านพระครู ปรัชเดือนคุณวโรเจ้าวาดวัดมะขามรูปปัจจุบันนี่แหละครับ2567เนี่ยฮะ ท่านเป็นฆราวาสขณะนั้นท่านก็ดูแล ผมไม่มีภาพ เลยเสียดายมากนะครับ อาจเป็นเพราะว่าในสมัยนั้นเป็นเด็กอายุ15ปีแล้วก็ยังไม่ได้ รู้ อะไรมาก ยังไม่เกิดศรัทธาแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งตอนนั้นนะครับ คือไม่อยากจะบันทึกภาพท่านพ่อในขณะท่านอาพาธนั่งรถเข็นให้หันทางสายยางกลัวภาพท่านไม่ดีจะออกมาอะไรประมาณนั้นคือตอนนี้คิดเสียดายนั่นก็คือธรรมดาชีวิตนะ ถ้าบันทึกมีคู่หน่อยก็จะเป็นมงคลแต่ถึงกระนั้น ก็มีรูปที่ผมถ่ายที่วัดมะขามเช่นภาพนี้ฮะถ่ายอยู่ชั้น2ข้างล่างเป็นโกดังเก็บพระเครื่องของท่านพ่อใหญ่นะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะครับศาลาตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีภาพ 2-3 ภาพนะครับที่ถ่าย ในขณะท่านยังมีชีวิตอยู่ก็คือว่า อยู่ในร่มบารมีธรรมของท่านพ่อใหญ่นั่นเองนะท่านก็คงจะแผ่บารมีธรรมแผ่เมตตาจิตให้แก่พระในวัดให้แก่เณรในวัด ก็ส่งมาถึงผมด้วยนะภาพนี้กำลังท่องบาลีไวยากรณ์นะครับ อยู่ที่ด้านล่างนะฮะ ประการแรกที่กล่าวแล้วคือเสียดายนะครับเสียดายที่ไม่มีภาพคู่ร่วมเป็นภาพมงคลถ่ายกับท่านพ่อใหญ่ ซึ่งวันหนึ่งต่อมาไม่นานนี้ก็ได้สนทนากับคุณธรรมนูญสุริโย ซึ่งท่านผู้นี้ก็ได้มีจิตศรัทธาต่อท่านพ่อใหญ่อย่างมากท่านมีรูปถ่ายตอนเป็นพระคู่กับท่านพ่อใหญ่ด้วยนะฮะ หลายท่านอาจจะเคยเห็น นะครับ ภาพ ท่านก็ได้มอบพระ รุ่นรอฟีสมร25แล้วก็พระ ตั้ง5องค์นะครับ ขอบพระคุณท่านมาก ก็ไม่มีภาพคู่จึงเสียดายย้อนหลังไม่ได้เวลามันย้อนคืนมาไม่ได้ก็ต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เดินหน้าก็เลย นึกเคารพบูชาท่านพ่อได้สร้างเพจศิษย์ท่านพ่อใหญ่ขึ้นนี่คือประการแรกคือเสียดาย ประการที่สอง ในขณะที่ท่านพ่อใหญ่มรณภาพนี้นะครับผมอยู่ในเหตุการณ์ ตอนนั้นก็เป็นเณรอายุ15ปี ท่านไปมรณภาพที่โรงพยาบาลตากสินในสมัยนั้นเรียกอย่างนั้นปัจจุบันเรียกว่า โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีนะครับ ก็ รู้ข่าวก็ตกใจ แต่ว่าเป็นเด็กก็ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรมากแต่ที่สำคัญผมอยู่เหตุการณ์คือหลังจากหลวงพ่อใหญ่มรณภาพเนี่ยนะฮะมีการเปิดกรุพระเครื่องท่านพ่อใหญ่ ซึ่งเป็นสมบัติส่วนตัวของท่านนะฮะ ผมเป็นเด็กไม่รู้ภาษีภาษาผมก็เข้าไปดูก็เห็นพระเครื่องของท่านพ่อใหญ่ซึ่งมีหลายองค์เช่นหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต หลวงพ่อจงวัดต่างๆไปพระเครื่องนะฮะ แล้ว เคยฟังพระรูปหนึ่งท่านบอกว่าในขณะที่ดูพระเครื่องของท่านพ่อใหญ่สะสมไว้แต่ผมไม่ได้เอามาเลยนะฮะ บอกว่าหลวงพ่อใหญ่นี่เวลามีชาวบ้านฆราวาสญาติโยมมาปล่อยพระฉายพระคือสมัยก่อนก็จะมีมาปล่อยพระตามวัด ท่านพ่อใหญ่ท่านก็เช่าทุกองค์ว่าอย่างนั้นท่านคงนึกว่าเป็น เรื่องเสริมบารมีของท่านหรืออย่างไรผมก็ไม่ทราบ อันนี้ก็ประการหนึ่งที่ผมเรียกว่าบังอาจหรือ เป็นเนอายุ15เข้าไปดูพระเครื่องของท่านพ่อใหญ่หลังท่านมรณภาพแล้วนะครับ ประการที่3ผมเป็นเนอายุ15ปีอาจจะไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรมาก ผม จะมีโกดังเก็บพระท่านพ่อนะครับ ผมก็มีเรียกว่าได้ แอบเอามาองค์สององค์มาปล่อยนะฮะ จากโกดังแล้วผมแต่สุดท้ายแล้วผมคิดได้ผมก็เอาปัจจัยนั้นประมาณ 2,000 บาทถวายวัดไป ตอนนั้นนะครับ อันนี้ <laughs> เป็นส่วนที่ไม่ดีฮะต้องบอกไว้แต่ว่า ความเป็นเด็กนะครับแต่สุดท้ายก็ศรัทธาและประการที่4นะครับ ผมเคยเห็น จะเรียกว่าอภินิหารก็ได้หรือว่าความบังเอิญก็ได้ ในขณะนั้น ชื่อเสียงท่านพ่อใหญ่ ไม่ว่าจะชาวบ้านใกล้เคียงกับวัดมะขามหรือว่า ชาวบ้านที่อยู่นอกไปในกรุงเทพก็มีเช่นตลาดชนะชัยศรีนะฮะ ครั้งหนึ่งเมื่อผมเข้ามาอยู่กรุงเทพ 2141 42นะ โยมแถวตลาดชนะชัยศรีแถวศรีย่านนะครับรู้ว่า เรามาจากวัดมะขามท่านนึกว่าคงเข้าใจว่าเป็นศิษย์ท่านพ่อใหญ่นะฮะก็ยังศรัทธามาหาที่วัดพระคินีนาถสะพานกรุงธน เขตบางพลัดนะฮะ นี่ความศรัทธาของท่านของข้างนอกก็มีศรัทธา แต่ชื่อเสียงท่านพ่อใหญ่จะเด่นในด้านไหนผมไม่ทราบแต่ว่า มี ส่วนหนึ่งคือโชคลาภอะไรประมาณนี้ เหตุการณ์หนึ่งที่ผมเห็นต่อหน้าตอนที่ยังเป็น สามเณรขณะนั้นแล้วท่านเห็นท่านนั่งบนรถเข็นแล้วนะฮะ เช้าวันหนึ่ง เป็นวันหวยออกด้วยนะครับ ท่านพ่อใหญ่ก็นั่งรถเข็นให้อาหารทางสายยางแล้วก็ ท่านได้ถือกระโถนอลูมิเนียมใบหนึ่ง แต่แปลกที่ว่าผมอยู่ข้างบนนะฮะได้ยินเสียงท่านเคาะเป้ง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 เอากระโถนมาเคาะกับ หน้ารถที่ท่านนั่งอยู่นะฮะรถเข็นที่ท่านยังอาพาธอยู่นั่งอยู่เคาะผิดปกติที่ค่ะ อันนี้ ผมไม่รู้ตอนเป็นเด็กขณะนั้นแต่มารู้สันนิษฐานตอนนี้ว่าท่าน คงจะ ผมเดาไม่ออกฮะแต่ท่านคงจะได้เรื่อง อิทธิจิตคือจิตที่มีฤทธิ์หรืออภิญญา เช่นทิพโสตะหูทิพทิพจักขุตาทิพย์ หรือว่ารู้จิตรู้ใจคนอื่นอะไรผมอาจจะเข้าในทำนองนั้นนะฮะ ท่านกระโถนแล้วก็มีคนที่รู้ลักษณะอะไรต่างๆเขาไปดูเลขอะไรกระโถนแล้วก็ไปซื้อหวยแล้วก็ถูกด้วยนะครับ ผมเป็นเณรตอนนั้นนะฮะจำได้ว่าถูกหวยอยู่งวดเดียวแค่นั้นเอง26หรืออะไรเนี่ย <laughs> ตอนบันนั้นมันไม่เคยถูกเลยในชีวิต อันนี้ผมก็เห็นว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์หรือว่าเรื่องอภินิหารอะไรแล้วแต่คิด ส่วนในเรื่องอย่างอื่นที่ฟังมา ประการที่5รถผมได้ ติดติ๊กเกอร์ว่าศิษย์ท่านพ่อใหญ่ตนหน้ากระจกรถและท้ายกระจกรถ ก็เพราะว่าตอนเป็นเด็กนะฮะครั้งหนึ่งเคยตามเพื่อนกลุ่มหนึ่งขี่จักรยานมาจากบ้านปัทวีมาที่วัดมะขามเนี่ยก็เพราะว่าคนแถวบ้านปัทวีมาบวชที่วัดมะขามบวชพระ ก็ติดตามเข้ามา ก็เห็นรถจี๊ป รถกระบะหลายคันฮะเขียนติดสติ๊กเกอร์ในสมัยนั้นนะฮะ สมัยผมยังเด็ก 5-6 ขวบ นะตอนนี้ผม40แล้วก็ย้อนหลังประมาณ35 ปีนะฮะ ติ๊กเกอร์ศิษย์ท่านพ่อใหญ่ โอ้โหดูเท่มากเลยนะฮะผมเป็นเด็กผมไม่รู้ทำไมท่านติดเขาเคารพอะไรอะไรยังไงเป็นเด็กไม่รู้แต่วันหนึ่ง โตมามีโอกาสบวชสามเณร จบป.6 เสร็จบวชสามเณรเสร็จมีโอกาสได้มาอยู่ ความจริงแล้วนะครับ ก่อนมาอยู่วัดมะขามเนี่ยนะฮะผมบวชเณร 238 ที่วัดบางจะอ้ายในสมัยท่านพระครูสุนทรศิริลักษณ์หรือว่าอาจารย์พาย 238 4 เมษายนบวชตรงกับวันเกิด อายุ 13 ปีบริบูรณ์ บวชเสร็จแล้ว 1 เดือนพฤษภา 2538 ก็ไปอยู่วัดไผ่ล้อม จนกระทั่งถึงกรกฎาคม 2540 นะฮะถึงมาอยู่วัดไผ่ล้อมในพระอารามหลวงจังหวัดจันทร์วัดเจ้าคณะจังหวัดจันทร์ในสมัยนั้นพระราชจันทกวีต่อมาเป็นพระธรรมวงศ์มุนีนะครับ วัดไผ่ล้อมเป็นเจ้าคณะจังหวัดจันทร์ทำเป็นอุปัชฌาย์ขณะที่ผมเป็นสามเณรวัดบางจะอ้ายด้วยนะฮะ กรกฎาคม 2540 เนี่ยถึงได้มาอยู่วัดมะขามตอนนั้นสามเณรโกวิทรักษาต่อมาก็คือนายโกวิทรักษาเนี่ยฮะ มาอยู่ บ้านเพราะว่า หลวงพ่อใหญ่ท่านเป็นอุปัชฌาย์ท่านบวชที่วัดมะขาม ผมก็เลยตามมา กรกฎาคม 2540 ก็อยู่มาจนกระทั่งทันเห็นเหตุการณ์ เนี่ยก็อาจจะว่า ผมต้องมา แสดงความกตัญญูบูชาท่านพ่อใหญ่ โดยการสร้างเพจขึ้นโดยความเคารพเพราะว่าเวลาย้อนไม่ได้ถ้าย้อนไปได้ผมจะบันทึกภาพคู่กับท่านพ่อใหญ่เป็นภาพมงคลให้มากที่สุด และต่อมาผมก็ศรัทธานะครับได้ เรียกว่าปั๊มภาพภาพท่านพ่อใหญ่เนี่ยแจกไม่เป็นพันภาพแล้วฮะภาพที่ท่านมีข้อความที่ท่านสะดุดใจคำหนึ่งเลยว่า อัตนาโจทยตานัง ซึ่งแปลว่าจงเตือนตนด้วยตนเองนี่เป็นพระพุทธพจน์นะครับ เป็น อยู่เป็นพระบาลีท่านพ่อใหญ่คงมาทับใจคำนี้เพราะท่านพ่อใหญ่ท่านไม่ได้เป็นนักเทศน์ อะไรมากแต่ท่านสอน ท่านมีเมตตาท่านไม่ต้องพูดมาก นะอย่างครั้งหนึ่งนี่ฮะ ชาวบ้านนะไปเล่นไพ่กันในวัดนะครับในงานศพ เขาเล่ากันนะฮะท่านพ่อใหญ่ท่านมันไปสองไปด่าไปว่านะ อ๋อเล่นอะไรกันวะ เดี๋ยว ข้าเล่นด้วยเลยพูดสัพยอกแต่ชาวบ้านเกรงบัดนั้นมาไม่มีเล่นไพ่ในวัดอีกเลย เนี่ยพระบารมีของพระคุณท่านครูบาอาจารย์นี่ แล้วก็ปัจจุบันก็มีครูบาอาจารย์ที่เคารพพ่อใหญ่อยู่ปัจจุบันเป็นพระสงฆ์พระดีศรีเมืองจันทร์จังหวัดจันทบุรีอีกรูปหนึ่งนะครับ นั่นคือเจ้าคณะอำเภอขลุงรูปปัจจุบันหลวงพ่อพระ สมจริงท่านเปลี่ยนนามว่าหลวงพ่อศิรภพนะครับ ในราชนามว่าพระครูสุภัทรศรีราจารย์ เจ้าวัดวัดโบเวรุวนารามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนี่ก็คือศิษย์ ท่านพ่อใหญ่ ที่จะมีรูปภาพครับที่ท่าน อุปถัมภ์วัดถากดูแลท่านพ่อ แล้วก็อันนี้ผมก็ขอกล่าวความเป็นมาแรงจูงใจแรงศรัทธา หรือว่าเหตุที่ทำให้สร้างเพจศิษย์ท่านพ่อใหญ่ขึ้นมาเกี่ยวกับแอดมิน นะฮะโดยเฉพาะเมื่อ อยู่เป็นสามเณรก่อนเข้ากรุงเทพมาอยู่วัดมะขามนะพ่อใหญ่มรณภาพก็แตกกระฉานสานเซนกันบางท่านก็ลาสิกขาบางท่านก็เข้ากรุงเทพผมเข้ากรุงเทพ แล้วก็มาศึกษาเรียนบาลีนักธรรมโทเอกนะฮะตอนได้นักธรรมตรีจากจันทบุรีมาแล้วโทเอกแล้วมาเรียนธรรม1 2 3 4 6 7ไปเรียนธรรม7ประโยคถึงได้รู้ว่า องค์สัตว์พ่อใหญ่ท่านเป็นพระที่ไม่ธรรมดาพระบ้านเราที่ไม่ธรรมดา นะแล้วก็เกจิอาจารย์จังหวัดจันทบุรี มีมาก อย่างน้อย ท่านสอนให้ชาวบ้าน เห็นประโยชน์ในปัจจุบันคือท่านให้สอนขยันหมั่นเพียรคือสอนให้ คบนายขยันนายหมั่นนายเพียรสามนายนี่แล้วจะไม่ยากไม่จนร่ำรวยตลอดกาล ท่านสอนให้สร้างบุญบารมีคือท่านก็สอนง่ายๆเหมือนเป็นปุคลาธิฐานยกบุคเป็นบุคคลคือให้คบกับนายบุญเนี่ยคือสร้างบุญกุศลเว้นละเว้นนายบาป และเพื่อนกับนายบุญจะพาไปสู่หมู่บ้านสุคติอะไรประมาณนี้ ศึกษาแล้วมาเทียบวิชาศึกษาทางพุทธศาสนาจึงได้รู้ว่าท่านพ่อใหญ่ ท่านเป็นพระ ที่ มี พลังจิตสูงรูปหนึ่ง ย้อนหลังไปนิดนึงครับ ในงานศพท่านพ่อใหญ่นะครับครั้งหนึ่งผมเป็นเณรอายุ15 ปีก็จริงแต่ก็ฟังเรื่องราวพระเทศรูปหนึ่งคือที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอขลุงปัจจุบันคือท่านพระครูสิริปัญญาวงศ์ หรือว่าท่านมหาจำลองเจ้าวาดวัด สวนมะม่วงจันทบุรีรูปปัจจุบันท่านยังอยู่ท่านเทศว่าครั้งหนึ่งนะครับเคยไป ปฏิบัติศาสนกิจกับท่านพ่อใหญ่ในส่วนของพระสังฆาธิการและเนี่ยที่อื่น แต่เป็นว่าจะต้องนั่งจำวัดในกรดกลางมุ้งกรดจำวัด เผอิญติดกับท่านในนั้นนะฮะ อยู่คนละมุ้งละมุ้ง แต่ท่านแปลกที่ว่า ท่านมองไปที่มุ้งกรดท่านพ่อใหญ่ทีไรก็เห็นท่านพ่อใหญ่ท่านนั่งอยู่ในกรดนั้นตลอดเวลาไม่หลับคืนเลยนะฮะ เข้าใจว่าท่านคงจะนั่งกรรมฐานเจริญภาวนาทางจิต เนี่ย จิตที่ตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ตามความเป็นจริงดังพระบาลีว่าสมาหิโตยถาภูตังปชานาติเมื่อจิตตั้งมั่นจะรู้ตามความเป็นจริงท่านพ่อใหญ่ท่าน มีพลังจิต ผมไม่ทราบในขณะนี้ว่าท่านพ่อใหญ่ท่านไปธุดงค์ที่ไหนนะครับแต่ท่านปฏิบัติธรรมที่วัด แล้วก็ครั้งหนึ่ง อาจารย์ทรงวุฒิผมเนี่ยเคยอยู่วัดมะขามได้ปาฏิโมกข์ที่วัดมะขาม แล้วก็เข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วผมมาอยู่กรุงเทพได้ก็เพราะท่านนะฮะ ที่ชำนาญหรือว่าทิศดำ บอกว่าจะมาอยู่กับหลวงนาผมก็ติดตามทิศดำมาอยู่ ตอนปี241ฮะ ก็ ท่านเล่าว่าอาจารย์วุฒิท่านเล่าว่าครั้งหนึ่งท่านถอนหญ้าที่วัดมะขามท่านขยันถอนไปเรื่อยแล้วก็เผอิญว่าเจ้าคณะภาค13ในสมัยนั้น ภาค13ก็จะมีในส่วนปกครองจังหวัด ชลบุรีระยองจันทบุรีจังหวัดตราด4จังหวัด พระธรรมปิฎกต่อมาได้รับสถาปนาชั้นหิรัญญบัตรว่าสมเด็จพระมหาธีราจารย์อดีตเจ้าววัชรสงคราม ท่านก็คงจะเข้ามาดูวัดเจ้าคณะอำเภอในสมัยนั้นหลวงพ่อใหญ่ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอ215นะถึง240ก็25 ปีนะครับเป็นเจ้าคณะอำเภอ ผ่านมาเห็นพ่อเห็นพระรูปหนึ่งถอนหญ้าก็คือท่านพ่อใหญ่ ท่านเลยบอกว่าท่านก็ศรัทธาหรืออย่างไรท่านบอกให้ทำเรื่องขอเป็นพระอุปัชฌาย์มานี่ผมฟังมาอย่างนี้มันจะมีเรื่องอีกเยอะนะครับเฉพาะเรื่อง เหรียญวัตถุมงคล ที่คนไว้แขวนแล้วเกิดอภินิหารแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีอันตรายปกปักเข้าใจว่า จิตของท่านพลังจิตของท่านคุ้มครองศิษยานุศิษย์อยู่เพราะฉะนั้นก็ผมก็ ขอกล่าว <laughs> ความเป็นมาเหตุจูงใจที่สร้างเพจศิษย์ท่านพ่อใหญ่ สวัสดีครับ